ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรามา ต่อที่ความคืบหน้าหลังจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้ว กำลังต่อ เพดานของ ฝ้าของชายคาอาคารนะครับ ตอนนี้ ต่อเสร็จแล้วนะครับ ฝ้า ทางด้านไกลสุดนู้นนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ นกก็จะหาที่เข้าไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า ฝ้าได้ปิดไปแล้ว ตอนนี้ก็มาเริ่มแต่งทาสี ครับนกยังบินไปที่เดิมนะฮะนกบินไปที่เดิมคิดว่าจะหาช่องเข้า ก็จะสกปรกเลอะเทอะนะครับ มูลของนกขี้ของนกนี่ ขี้กันทั้งวันนะครับ แล้วก็ประกอบอาหารให้เด็กกินให้เยาวชนให้ ทั้งหลายรับประทานก็จะอยู่ตรงจุดนี้ มันก็ปล่อยมูลปล่อยอุจจาระมาทั้งวัน ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่การ ทาสีนะครับ ทั้งเสาทั้งเพดานฝ้านะครับ กำลังทาสีนะครับ สีนี่ก็จะใช้ลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งนี่ก็จะ เกิดความสม่ำเสมอแล้วก็หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้าง หน้ากว้างทาไปก็ กลิ้งไปรอบเดียวนี่ก็กินหน้าที่ไปเยอะนะครับ ข้างในก็เตรียมเดินไฟนะครับ เดินไฟ เพราะว่า ในตอนทำตอนแรกนั้นก็ ถอดไฟออก ตอนนี้ก็เดินไฟ ทดแทนของเดิมนะครับ ครับตอนนี้ชายคาด้นรอบโดยรอบนะครับ นกก็จะหาที่เกาะไม่ได้นะมาก็เกาะไม่ได้ ไม่งั้นก็จะเกาะกันตามช่องของ คานบนนะคานบน แล้วก็จะ จิกมุ้งลวด ครับลวดตะข่ายเอาออก แล้วจะเข้าไปอยู่ข้างใน ตอนนี้ตีปิดหมดแล้วนะครับ ไม่ให้เข้าไปแล้ว เหมือนกันนะครับ โดยรอบ ชายที่จะ ตัวอาคารบนนะครับด้านข้างของอาคาร ก็ ตีฝ้าปิดหมดนะครับ ตีฝ้าปิดหมด ตอนนี้ก็ยังทำท่าว่าจะเกาะนะครับ เกาะในตรงจุดที่เดิมนะยัง แต่ก็จะเกาะไม่ถนัดแล้วเกาะได้ไม่เต็มตัว เกาะได้ก็อยู่ในท่ายืนตะแคงตะแคงก็จะล้าไป จะมาเกาะด้านในนะครับ แล้วเกาะด้านในก็เกาะอยู่ท่าตะแคงเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นไปเต็มตัวไม่ได้แล้ว ต่อไปก็ เมื่อยล้าก็ต้องยอมมันไป ครับ ยังเพียรพยายามอยู่ครับบินเกาะบินเกาะบินเกาะอยู่ ครับบินขึ้นบินลงบินขึ้นบินลงนะจะเกาะ สบายครับได้เกาะอยู่บนคานแล้วนี่ ทั้งทำรังทั้งอยู่อาศัยหลับนอนนะครับ ปล่อยมูลออกมาได้รอบอาคาร
น้ำจิ้ง
ครับคงต้องยุติ ตอนนี้ในเรื่องการเดิน ไฟภายในอาคารกับการ ทาสีฝ้าเพดาน ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับอย่าลืมคลิกข้างใต้วิดีโอที่คำว่าติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ